ห้า ข้อดีที่ Line OA ดีกว่า Line ส่วนตัวที่แม่ค้ามือใหม่ควรรู้ เพราะของดีมีให้ใช้แบบฟรีๆเลยนะคะ มนเชื่อว่าแม่ค้ามือใหม่หลายๆคนยังใช้ Line ส่วนตัวในการขายของอยู่ เพราะมันฟรี และหลายๆคนไม่ใช้ Line OA เพราะคิดว่ามันเสียตังค์ ซึ่งมนจะบอกว่าไม่จริงเลยนะคะ แม่ค้ามือใหม่สามารถสมัครใช้ Line OA ได้ฟรีในหลายๆฟีเจอร์มากๆเลยนะคะ และวันนี้มนจะเอามา ห้า ฟีเจอร์ที่ Line OA ใช้ได้ฟรี และมันดีกว่า Line ส่วนตัวแบบมากๆเลยค่ะ มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะฟีเจอร์ที่หนึ่งนั่นก็คือ Line OA สามารถ broadcast ข้อความไปหาลูกค้าได้ แต่ Line ส่วนตัวทำไม่ได้นะคะ การ broadcast คืออะไร การ broadcast คือการส่งข้อความหนึ่งครั้งไปหาลูกค้าทั้งหมดทีเดียวพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าวันนี้คุณมีลูกค้าอยู่ หนึ่งร้อย คน แล้วคุณรู้สึกว่าเออตอนนี้อยากจัดโปรโมชั่น แล้วต้องการส่งข้อความบอกโปรโมชั่นตรงนี้ไปให้กับลูกค้า ถ้าเกิดว่าคุณ broadcast ด้วย Line OA คุณส่งข้อความเพียงแค่หนึ่งครั้ง ข้อความนั้นจะไปหาลูกค้าทั้งร้อยคนทันที คุณส่งครั้งเดียวไปถึงร้อยคนเลย แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณใช้ Line ส่วนตัว คุณจะต้องส่งข้อความหนึ่งข้อความให้กับทีละคน เท่ากับว่าถ้าคุณจะส่งให้ครบหนึ่งร้อยคน คุณจะต้องส่งข้อความนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้ง เห็นไหมคะว่าการ broadcast มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นสบายขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ โดยที่ Line OA ค่ะ จะให้เราสามารถ broadcast ข้อความได้ฟรี เดือนละ หนึ่งพัน ข้อความ ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะคะสำหรับแม่ค้ามือใหม่ที่ยังมีลูกค้าไม่เยอะเนี่ยมนมองว่า หนึ่งพัน ข้อความต่อเดือนถือว่าโอเคเลย ซึ่งถ้าเกิน หนึ่งพัน นะคะ ข้อความถัดไปก็จะเสียตังค์ แต่สำหรับมือใหม่ลูกค้ายังไม่เยอะ มนว่า หนึ่งพัน ข้อความต่อเดือนเป็นอะไรที่เพียงพอแล้วนะคะ ฟีเจอร์ที่สอง นั่นก็คือใน Line OA สามารถติดแท็กลูกค้าเพื่อแยกประเภทลูกค้าได้ ถ้าเกิดว่าเป็นใน Line ส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ เราอ่ะจะต้องมาคอยจำเองเนาะว่าลูกค้าคนนี้ซื้ออะไรไปแล้วบ้าง ซื้อไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ชุดไหนยังไม่ซื้ออะไรพวกเนี้ย เราจะต้องมาคอยจำเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใน Line OA อะค่ะ เราจะสามารถติดแท็กแยกประเภทลูกค้าได้เลย อย่างเช่นของมนเนาะ มนก็จะติดแท็กลูกค้าไว้เลยว่า อ๋อ คนนี้ซื้อฟองน้ำไปแล้ว ซื้อชุดว่ายน้ำไปแล้ว ซื้อวันพีซไปแล้ว ซื้อชุดออกกำลังกายไปแล้ว หรืออะไรพวกเนี้ย มนจะคอยติดแท็กลูกค้าแต่ละคนเพื่อเป็นการแยกประเภทลูกค้าเอาไว้ หรือถ้าเกิดลูกค้าคนไหนซื้อของเกิน ห้าพัน บาทไปแล้ว มนก็จะติดแท็กเป็น วี ไอ พี ซึ่งพอเราแยกประเภทลูกค้าแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราจะจัดโปรโมชั่นหรือจะมีอะไรพิเศษให้กับลูกค้าเก่า เราก็จะไม่ต้องแบบมาคอยจำเองอะคือแท็กตัวนี้มันจะแยกประเภทลูกค้าให้เราแล้ว ซึ่งมันง่ายทำให้เราไม่ต้องแบบเปลืองสมองในการจำข้อมูลลูกค้าอะไรพวกนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ฟรีใช้ได้ฟรีนะคะ และดีสำหรับแม่ค้ามากๆเลยนะคะ ฟีเจอร์ที่ สาม นั่นก็คือ Line OA สามารถเพิ่มแอดมินเพื่อมาช่วยตอบลูกค้าได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบเหมาะกับแม่ค้าออนไลน์มากๆเลยนะคะ คือถ้าเป็น Line ส่วนตัวเนี่ย Line ส่วนตัวหนึ่ง Line เนาะ มันใช้ได้กับหนึ่งเครื่องมือถือเท่านั้น มันก็จะทำให้ถ้าวันหนึ่งเราขายดีมากๆ ลูกค้าเราเยอะขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเรายังใช้ Line ส่วนตัวอยู่ เราก็จะต้องตอบลูกค้าคนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Line OA วันหนึ่งลูกค้าเราเยอะขึ้น เราตอบไม่ไหว เราก็สามารถหาแอดมินมาเพิ่มในการช่วยตอบได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ให้แอดมินโหลดแอปพลิเคชัน Line OA มา แล้วเราอ่ะก็ดึงเขาเข้ามาเป็นแอดมิน เพียงเท่านี้เขาก็สามารถเข้ามาช่วยเราตอบลูกค้าได้แล้ว ซึ่งมนมองว่าสำหรับแม่ค้ามือใหม่บางทีอ่ะคุณก็อาจจะไม่ได้ว่างตอบคนเดียวถูกปะ บางทีคุณอาจจะดึงแฟนเข้ามาดึงพี่สาวน้องสาวหรืออะไรแบบเนี้ย ดึงคนในครอบครัวเข้ามาช่วยตอบก็ได้ ซึ่งมนถือว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่โคตรดีช่วยเราได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ ฟีเจอร์ที่ สี่ นั่นก็คือ Line OA สามารถสร้างบัตรสะสมแต้มแบบนี้ได้นะคะ มันจะคล้ายๆแบบเหมือนบัตรสะสมแต้มเวลาเราไปซื้อกาแฟ เช่น เราซื้อกาแฟครบ สิบ แก้ว เราจะได้ฟรีแก้วที่ สิบเอ็ด อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราสามารถสร้างใน Line แบบนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบไปเปลืองเงินทำกระดาษออกมา และมันมีแบบว่ามันมีอายุการใช้งานแบบตามแล้วแต่เราว่าจะเซตด้วย จะให้มันมีอายุ หนึ่ง ปี สอง ปี หรือจะมีอายุตลอดไปก็ได้ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรดี เพราะมนมองว่าถ้าเราต้องการจะรักษาลูกค้าคนหนึ่งให้เขาแบบเป็นลูกค้าประจำอยู่กับเรายาวๆ การให้เขาสะสมแต้มอะค่ะ มันจะเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย ซื้ออันนี้เพิ่มอีกนิดนึง ซื้ออันนั้นเพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะได้ของรางวัลแล้ว อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมนก็มองว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะทำให้เราสามารถรักษาลูกค้าเก่าได้นั่นเองนะคะ ฟีเจอร์ที่ ห้า นั่นก็คือ ถ้าเราสมัคร Line OA แล้ว เราจะสามารถเปิดร้าน My Shop แล้วเชื่อมกับระบบตัดบัตรเครดิตได้ฟรีเลย ซึ่งมันโคตรดีสำหรับแม่ค้าออนไลน์ เพราะว่ายิ่งคุณขายของแพงระบบตัดบัตรเครดิตเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญนะคะ และทั้ง ห้า อันนี้นะคะ คือฟีเจอร์ใน Line OA ที่ดีและเหนือกว่า Line ส่วนตัวมากๆ สำหรับร้านค้าไหนที่เพิ่งเริ่มต้นขายออนไลน์แล้วยังไม่มี Line OA มนมองว่าคุณรีบไปเปิดใช้เลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ฟรี ย้ำอีกที มันสามารถเปิดใช้ได้ฟรีเลยนะคะ ซึ่งมนมองว่ามันเป็นของดีที่ฟรีและเราควรใช้มากๆเลยค่ะ ฟังจบแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย